เรื่องราวที่ผมจะเล่าในวันนี้เป็นเรื่องที่ส่งมาจากคุณติ๋วครับ คุณติ๋วเล่าว่า เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเราได้ดูข่าวในทีวีช่องหนึ่ง เป็นเรื่องที่มีคนจับสลากของขวัญปีใหม่ได้ตุ๊กตาปูนปั้นรูปเด็ก ดูคล้ายๆกุมารทอง แล้วเอามาวางไว้บนโต๊ะทำงาน และตุ๊กตาปูนปั้นตัวนั้นเนี่ยกลายเป็นกุมารทองจริงๆมีคนมาขอโชคลาภแล้วได้ตามที่ขอ จากนั้นก็มีการเอาของเล่นเอาขนมเอาน้ำแดงมาเซ่นไหว้ จนกลายเป็นสิ่งบูชาจริงๆพอได้ดูข่าวนี้แล้วอยากจะบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องใหม่หรือเรื่องแปลกเลยสำหรับเรา เพราะเราเคยเจอมาก่อนเมื่อหลายปีที่แล้ว ที่บ้านของแม่เราเอง เรื่องมีอยู่ว่า แม่ของเราเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ที่บ้านเลยอยู่กันแค่สามคนแม่ลูก สมาชิกในบ้านก็มีแต่แม่ตัวเราและน้องชายของเรา อยู่มาวันหนึ่ง แม่ไปซื้อตุ๊กตาปูนปั้นรูปเด็กผู้ชายผมจุก ซึ่งเป็นตุ๊กตาประดับสวน เอามาตกแต่งหน้าบ้าน พอตกกลางคืน คืนแรกที่ได้ตุ๊กตาตัวนี้มาแม่ของเราฝันว่า มีเด็กผู้ชายผมจุกนุ่งโจงกระเบนสีแดงมายืนอยู่ที่หน้าบริเวณบ้าน อยู่ในรั้วบ้านของเราเลย แม่ก็เข้าไปถามว่าหนูเป็นใคร มาจากไหน มาทำอะไร แต่เด็กผู้ชายคนนั้นไม่ยอมตอบ ได้แต่หันมายิ้ม แต่การหันมายิ้มของเด็กผู้ชายคนนั้นทำให้แม่ตกใจจนสะดุ้งตื่น เพราะเขาหันมาแค่หัว ในลักษณะที่หัวหมุนได้เหมือนผีที่เราเห็นในหนังในละครนั่นแหละ พอแม่ตื่นขึ้นมาก็ได้ยินเสียงหมาหอนดังมาจากบริเวณหน้าบ้าน ด้วยความกลัวสิ่งที่ฝันถึงเป็นทุนเดิมอยู่แล้วประกอบกับตื่นขึ้นมาได้ยินเสียงหมาหอนโหยหวน เลยทำให้แม่ดึงผ้าห่มที่ห่มอยู่ขึ้นมาปิดถึงหัว แม่ก็นอนคลุมโปงอยู่อย่างนั้นจนกระทั่งหลับไป ปกติแล้วหมาของหมู่บ้านมันจะอยู่แถวๆป้อมรปภ เป็นหมาจรจัดอยู่หน้าบ้าน มันจะไม่เข้ามาข้างใน คือคนในหมู่บ้านสงสารมันแต่ไม่อยากเลี้ยงก็พากันไปให้อาหารที่หน้าหมู่บ้าน มันก็อยู่ตรงนั้นไม่เคยเข้ามารบกวนคนในหมู่บ้านเลย แต่ก็แปลกที่จู่ๆมันเข้ามาเห่าหอนถึงหน้าบ้านของเรา เช้าวันรุ่งขึ้นพวกเราก็มานั่งกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันเหมือนทุกๆวันก่อนที่จะแยกย้ายกันไปทำภารกิจของตัวเอง น้องชายของเรา ซึ่งเรียนมหาลัยปีสุดท้ายก็พูดขึ้นมาว่า เมื่อคืนตะนอนไม่หลับเลย เสียงหมามันมาหอนอยู่หน้าบ้านของเราเกือบทั้งคืนไม่รู้มันเห็นผีบ้านผีเรือนเราหรือเปล่า เราสังเกตว่าแม่ชะงักไปนิดนึง ก่อนที่จะดุน้องว่าพูดเล่นไปเรื่อย แต่เนื่องจากว่าห้องนอนของเราอยู่ฝั่งด้านหลังบ้าน เราก็เลยไม่ได้ยินเสียงหมาหอนเหมือนแม่กับน้องชาย ก็เลยไม่ได้สนใจ พอกินข้าวเสร็จต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันไปทำหน้าที่ของตัวเอง แต่จะว่าไปแล้ว พอเราเห็นตุ๊กตาแต่งสวนตัวใหม่ที่แม่ซื้อมาเราก็รู้สึกแปลกๆรู้สึกสะดุดตาอยู่เหมือนกัน ตอนเย็น เรากลับมาถึงบ้านก็เห็นว่าแม่เอาตุ๊กตาแต่งสวนตัวนั้นไปวางไว้หน้าบ้านนอกรั้วตรงข้างๆเสาประตูรั้วแล้ว ถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกแปลกๆกับตุ๊กตาตัวนี้ แต่ด้วยความที่มันเป็นของชิ้นใหม่ก็เลยยังไม่ได้ติดใจอะไร คืนนั้นก็เหมือนเดิม แม่กับน้องชายของเราแทบไม่ได้นอนเพราะเสียงหมาหอน แม่ฝันถึงเด็กผู้ชายผมจุกนุ่งโจงกระเบนสีแดงอีกครั้งเป็นคืนที่สอง แต่คืนนี้เด็กผู้ชายผมจุกทำหน้าตาไม่พอใจ จ้องมองแม่เหมือนโกรธมาก ด้วยความที่แม่รู้สึกกลัวอยู่แล้ว ในฝันตอนนั้นแม่ก็เลยพนมมือขึ้นสวดมนต์ไหว้พระ ปรากฏว่าเด็กผู้ชายคนนั้นตะคอกใส่แม่เสียงดัง มึงไม่ต้องสวด แม่ก็ตกใจเพราะเสียงที่ตะคอกใส่แม่นั้นไม่เหมือนเสียงของเด็กอายุ หกเจ็ด ขวบที่แม่เห็นอยู่ตรงหน้า แม่ก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา พร้อมกับเหงื่ออาบเต็มใบหน้า แม่ของเราตื่นมาพร้อมกับเสียงหมาหอนโหยหวนเหมือนเมื่อวานไม่มีผิด แม่บอกว่า ถ้ามันเป็นแค่วันเดียวคงไม่คิดอะไร แต่นี่แม่ฝันถึงเด็กผู้ชายผมจุกนุ่งโจงกระเบนสีแดงคนเดิมสองวันติด แถมหมาก็ยังเห่าหอนที่หน้าบ้านด้วย แม่ก็เลยเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติ เช้าวันต่อมาแม่ก็เอาความฝันนั้นมาเล่าให้เรากับน้องชายฟัง ต้องบอกก่อนว่าในคืนแรกแม่ก็ยังไม่ได้เล่าอะไรให้เราฟังนะ จนกระทั่งแม่รู้สึกว่า เฮ้ย มันไม่ใช่ มันไม่ปกติ แม่ถึงได้มาเล่า ขณะที่แม่เล่าความฝันของแม่ภาพของเด็กผู้ชายผมจุกนุ่งโจงกระเบนสีแดงมันแวบขึ้นมาในหัวของเราทันที เพราะตุ๊กตาแต่งสวนที่แม่เพิ่งซื้อมานั้นมีลักษณะเดียวกับเด็กที่แม่ฝันถึง คือตุ๊กตาปูนปั้นแต่งสวนตัวนั้นเป็นตุ๊กตารูปเด็กผมจุกนุ่งโจงกระเบนสีแดง ขนาดความสูงประมาณเกือบหนึ่งไม้บรรทัด เรานี่ขนลุกขึ้นมาทันที พอแม่เล่าจบเราก็เลยพูดขึ้นมาว่า แม่ เด็กที่แม่ฝันถึงน่ะ มันเหมือนตุ๊กตาแต่งสวนที่แม่เพิ่งซื้อมาใหม่เลย เราสามคนแม่ลูกมองหน้ากัน ความเงียบเข้าครอบงำสถานการณ์ตอนนั้น พวกเราก็เงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนที่น้องชายของเราจะเดินออกไปที่หน้าบ้าน สักพักหนึ่งน้องชายของเราก็เดินกลับเข้าบ้านมา พร้อมกับพยักหน้า เหมือนเป็นการส่งสัญญาณว่าใช่ แล้วทุกคนก็นั่งเงียบ ก่อนที่แม่จะตัดบทว่า เออ ช่างเหอะ เดี๋ยวว่างๆค่อยเอาไปถวายหลวงพ่อที่วัดละกัน ในสถานการณ์ณตอนนั้น เราเองก็รู้สึกว่าวัดเป็นที่พึ่งทางเดียวจริงๆ เราลืมบอกไปว่า บ้านของแม่ไม่มีศาลพระภูมิเพราะเราอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรที่มีศาลพระภูมิใหญ่อยู่ที่หน้าหมู่บ้านแล้ว ในระหว่างที่เรายังไม่ได้เอาตุ๊กตาแต่งสวนตัวนั้นไปถวายวัดแม่ก็เลือกใช้วิธีสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนเพื่อความสบายใจ ซึ่งพอแม่สวดมนต์ก่อนนอน แม่ก็ไม่ได้ฝันถึงเด็กผู้ชายผมจุกคนนั้นอีก แต่เสียงหมาหอนก็ยังอยู่ทุกคืน มีอยู่คืนหนึ่ง น้องชายของเรากลับดึก เรากับแม่เป็นห่วงก็เลยนั่งดูละครรอที่ห้องนั่งเล่น ประมาณสักสี่ทุ่มกว่าๆละครใกล้จะจบแล้ว เสียงรถมอไซค์ของน้องชายขับเข้ามา จากนั้นน้องชายของเราก็วิ่งหน้าตื่นเข้ามาในบ้านพร้อมกับคำถามที่แสดงถึงอาการตื่นตกใจ แม่ ใครเอากระทงของเซ่นไหว้มาไว้ตรงหน้าบ้านเรา แม่กับเราหันไปมองน้องชายพร้อมกัน แล้วลุกขึ้นเดินออกไปดูที่หน้าบ้าน ปรากฏว่ามีกระทงใบตองใส่ขนมหวาน วางอยู่ตรงหน้าตุ๊กตาแต่งสวน เรากับแม่ก็มองหน้ากัน เพราะเราสองคนแม่ลูกไม่ได้เอาวางไว้แน่ๆ อีกทั้งเมื่อเย็นก็ยังไม่มีกระทงนี้ เรากับน้องชายขี่มอไซค์ออกไปถามรอปภที่หน้าหมู่บ้าน ก็ได้คำตอบกลับมาว่ารอปภเป็นคนเอามาวางเอง เพราะช่วงเวลานี้ เวลาที่ขี่จักรยานมาตรวจตาความเรียบร้อยรอบๆหมู่บ้าน รอปภก็มักจะเห็นเด็กผู้ชายผมจุก นุ่งโจงกระเบนสีแดง วิ่งหลบไปหลบมา และเมื่อวานพอขี่จักรยานมาถึงที่หน้าบ้านของเรา รอปภบอกว่า รูปร่างลักษณะของเด็กผู้ชายที่รอปภเห็น เหมือนตุ๊กตาปูนปั้นตัวนี้ ก็เลยคิดในใจว่าถ้ามีตัวตนอยู่จริงและใช่ตุ๊กตาตัวนี้ ขอให้ทำอะไรก็ได้ให้รอปภได้รับรู้ ปรากฏว่าพวกหมาที่อยู่หน้าบ้านวิ่งกรูกันมาเห่าหอนตุ๊กตาตัวนี้ทันที วันนี้ก็เลยเอาขนมมาเซ่นไหว้ ขอโชคขอลาภ คิดว่าใกล้ฟ้าสางจะมาเก็บกระทงออก พอได้ยินได้ฟังแบบนั้นเราก็อึ้งไปเหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้ต่อว่าอะไรเขานะ เพราะปกติแล้วรปภ.ที่ดูแลหมู่บ้านของเราเป็นคนน่ารัก ดูแลลูกบ้านเป็นอย่างดี ไม่เคยสร้างความเดือดร้อน นี่เขาก็บอกแล้วว่าจะมาเก็บออก ไม่ได้ทิ้งเอาไว้แบบนี้ เรากับน้องชายก็เลยกลับบ้านไปเล่าให้แม่ฟัง เวลาผ่านไปประมาณอาทิตย์หนึ่ง หน้าบ้านของเราเริ่มมีของเล่นเด็กมาวางไว้ และมีพวงมาลัยคล้องที่ตุ๊กตาแต่งสวนตัวนั้น สรุปว่าพวกรปภ.พากันถูกหวยจริงๆและเขาเชื่อว่าเป็นเพราะกุมารที่หน้าบ้านเรามาให้โชค แต่สำหรับคนที่เป็นเจ้าของบ้านอย่างแม่เริ่มรู้สึกไม่โอเค เราสามคนแม่ลูกก็เลยคุยกันว่า พรุ่งนี้ ซึ่งเป็นวันหยุด จะเอาตุ๊กตาตัวนี้ไปไว้ที่วัด เราถึงบอกว่าพอได้ฟังข่าวจากทีวีเรื่องคล้ายๆกัน เราก็เลยไม่ได้รู้สึกว่ามันแปลกอะไร แต่อยากจะบอกว่าเรื่องราวมันไม่ได้จบแค่นั้น อย่างที่บอกว่าตั้งแต่แม่ได้ตุ๊กตาตัวนี้มา ทั้งแม่และน้องชายของเราต่างก็ไม่เป็นอันนอนเพราะหมามันจะมารวมตัวหอนทุกๆคืน มีแค่เราคนเดียวที่ไม่เคยได้รับผลกระทบอะไรเลย กระทั่งคืนวันนั้นที่เราสามคนแม่ลูกตกลงว่าจะเอาตุ๊กตาแต่งส่วนตัวนั้นไปไว้ที่วัด เราเป็นคนเดินไปปิดประตูรั้ว ไม่รู้อะไรดลใจให้เราเดินออกไปหาตุ๊กตาตัวนั้นก่อนที่จะปิดประตูรั้ว เราพูดออกมาว่า พรุ่งนี้ไปอยู่ที่วัดนะ จากนั้นเราก็เดินเข้าบ้าน ปิดประตูรั้ว แล้วก็ขึ้นห้องนอน เรารู้สึกตัวตื่นขึ้นมากลางดึก คือตื่นขึ้นมาเฉยๆโดยที่ไม่ได้มีอะไรมารบกวน เราก็เลยหยิบเอาหนังสือนิยายที่หัวนอนขึ้นมาอ่าน เพราะการอ่านหนังสือสำหรับเราคือยานอนหลับที่ดี ขณะที่กำลังอ่านหนังสืออยู่ เราได้ยินเสียงคนตะโกนเรียกชื่อเรา ติ๋ว ติ๋ว เป็นเสียงของผู้ชาย เสียงนั้นดังมาจากข้างนอก เราก็ลุกขึ้นจากเตียงไปส่องดูที่หน้าต่าง ปรากฏว่าเป็นน้องชายของเรายืนอยู่ข้างล่าง ตอนนั้นเราเข้าใจว่าน้องกลับดึกและลืมกุญแจบ้าน ก็เลยตะโกนตอบไปว่า เออ รอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวไปเปิดประตูให้ จากนั้นเราก็เดินออกจากห้อง ลงไปเปิดประตูบ้านให้น้องชาย พอเราเปิดประตูบ้านออก เราเห็นน้องชายของเรายืนอยู่ข้างนอก จังหวะนั้นมีเสียงของผู้ชายดังมาจากด้านหลังของเราว่า จะไปไหนน่ะ พอเราหันไปมอง ปรากฏว่าน้องชายของเรายืนอยู่ในบ้าน เราตกใจมาก รีบหันไปมองที่หน้าบ้านตรงจุดที่เราเห็นน้องชายของเรายืนอยู่ กลายเป็นว่ามีผู้ชายแปลกหน้า แต่งกายในลักษณะมอมแมม สวมชุดเก่าๆ ขาดขาด เหมือนเป็นคนเร่ร่อนยืนอยู่ เขามองมาที่เราแล้วก็ยิ้มที่มุมปาก ชายคนนั้นวิ่งพุ่งตรงเข้ามาหาเรา ตอนนั้นเราตัวสั่นไปหมด น้องชายรีบวิ่งเข้ามาหาเรา แม่ก็วิ่งลงมาจากห้องเพราะเสียงร้องกรีดของเรา จู่ๆไฟในบ้านก็ดับพรึบลง เสียงลมพัดแรงมากเหมือนฝนจะตก เราได้ยินเสียงผู้ชายหัวเราะดังมาจากหน้าบ้าน แม่กับน้องของเราก็ได้ยิน เราเข้าใจว่าคงเป็นสัญชาตญาณของความเป็นแม่ที่ต้องการปกป้องลูก แม่ก็เลยตะโกนขึ้นว่า บ้านหลังนี้เป็นบ้านของแม่ ถ้าแม่ไม่ได้อนุญาต ไม่ว่าใครก็ห้ามเข้ามา ถ้าแอบเข้ามาแม่จะสาปแช่งให้ไม่ได้ไปผุดไปเกิด ตอนนั้นคำพูดและน้ำเสียงของแม่ดุดันและแรงมาก แต่มีความหมายประมาณนี้ พอแม่พูดจบ ไฟในบ้านก็สว่างขึ้น เสียงลมพัดแรงก็เงียบไป คืนนั้นเราสามคนแม่ลูกก็ต่างพากันลงมานอนที่ห้องนั่งเล่น ข้างนอกบ้านก็มีเสียงหมาเห่าหอนอยู่เป็นระยะระยะ และก็มีเสียงฝีเท้าของคนเดิน และเสียงคนมาเคาะรอบๆบ้าน สำหรับเราแล้วคิดว่าน่าจะเป็นพ่อแม่จะเอาตุ๊กตาแต่งสวนตัวนั้นไปไว้ที่วัด เลยทำให้เกิดเรื่องน่ากลัวแบบนี้ เช้าวันรุ่งขึ้น เราสามคนแม่ลูกก็รีบเอาตุ๊กตาแต่งสวนตัวนั้นขึ้นรถไปที่วัด ตอนไปถึงที่วัดมีผู้ชายแก่คนหนึ่งยืนกวาดพื้นอยู่ คำแรกที่ชายแก่คนนั้นทักเราสามคนแม่ลูกก็คือ ไปพาเขามาจากไหนแล้วนั่น ผู้ชายมอมแมมที่เดินตามด้วยน่ะ พอได้ยินแบบนั้น เรานี่ขนหัวลุกขึ้นมาทันทีเลย คุยกันไปคุยกันมาถึงได้รู้ว่าแกเป็นสัปเหร่อ สรุปก็คือเราสามคนแม่ลูกไม่ได้คิดไปเอง ในตุ๊กตาปูนปั้นแต่งสวนตัวนั้นมีดวงวิญญาณของสัมภเวสีแฝงอยู่จริงๆด้วย แม้แต่สัปเหร่อเอง พอเห็นตุ๊กตาแต่งสวนตัวนี้ยังตกใจว่าไปเอามาจากไหน มันมีกลิ่นสาบสาง ซึ่งเราไม่เข้าใจหรอกว่ากลิ่นสาบสางเป็นยังไง แต่สัปเหร่อแกได้กลิ่น สัปเหร่อยังบอกเราว่า มันก็สามารถเป็นไปได้ที่อาจจะมีดวงวิญญาณเข้าไปสิงสถิตในหุ่น โดยที่หุ่นนั้นไม่ได้ไปทำพิธีอะไร ก็เหมือนกับเวลาที่เราปล่อยบ้านทิ้งร้าง หรือเอาศาลพระภูมิเก่าไปทิ้ง และมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาอยู่แทนนั่นแหละ แล้วยิ่งรปภ.ไปให้ความสำคัญว่าเขามีตัวตน เขาก็ยิ่งมีอิทธิฤทธิ์ จากนั้นสัปเหร่อก็พาเราสามคนแม่ลูกเข้าไปหาเจ้าอาวาส ท่านก็เมตตาทำพิธีฌาปนกิจสวดส่งวิญญาณสัมภเวสีผีเร่ร่อนตนนั้นให้ หลังจากวันนั้นเหตุการณ์ทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกติ พอรปภ.มาถามหาตุ๊กตากุมาร เราก็เลยเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง แกยังบอกว่าเสียดาย น่าจะเอามาให้แก นี่ถ้าไม่เคยเจอมากับตัวเอง เราคงไม่เชื่อว่าเรื่องแบบนี้จะมีอยู่จริง และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ถ้าหากว่าชอบเรื่องนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งจะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องใหม่ๆมานะครับ